สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กระติกกล้าพูดคำนี้ได้ไง จากกรณีแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์นักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรี โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนต่อมาพบร่างดาราสาวแตงโม นิดาแล้วท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ ต่อมาหลังจากที่ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมอย่างกระติกและแซนหนึ่งในเพื่อนบนเรือ ได้ออกมาเปิดใจแถลงเกี่ยวกับคดีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาทวิตเกี่ยวกับการเปิดใจดังกล่าวว่าแตงโมเสียกระติกขาดรายได้ keyword best friend แห่งปีนี้ ขนาดเราที่ไม่ได้สนิทยังจุกจนพูดไม่ออก แล้วแตงโมที่สนิทมากๆมาได้ยินจะขนาดไหน #แตงโม และอีกความเห็นที่ระบุว่าเพื่อนตายทั้งคนประโยคที่เลือกมาพูดคือโมเสียไปติกก็ขาดรายได้นะคะ รู้นะคะว่าอยากยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำแต่คำพูดแม่คุณแตงโมลอยมาเลย #แตงโมท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ